สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Chevy cruze คันนี้นะครับ มาติดเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic นะครับสำหรับฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีตัวใหม่สุดอย่างนาโนเซรามิกนะครับทำให้ตัวของเขากันความร้อนได้ดีกว่านะครับ แล้วก็มองออกได้ใสเคลียร์มากกว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปนะครับ บานหน้าที่เลือกใช้นะครับก็คือเป็นตัวของ ซี เอ็ม ไอ อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ หรือเทียบเท่ากับตัวของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ นับเป็นฟิล์มยอดนิยมนะครับ หรือความเข้มยอดนิยมนั่นเอง ที่ทำให้มองออกมานะครับ ก็ได้ความใสเคลียร์มองเข้าไปนะครับ ก็ได้ความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งเลย ส่วนรอบคันนะครับ เราก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้นั่นเอง อย่างคันนี้นะครับ ลูกค้าใช้ตอนกลางวันเป็นหลักนะครับ ก็คือใช้รถในการทำงานนะครับ ก็คือออกในช่วงที่มีแดด ก็จะแนะนำเป็นตัวของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้านะครับใช้ตัวของฟิล์มนะครับ ที่ในช่วงตอนกลางคืนบ่อย อย่างเช่น เข้าเงินเข้างานนะครับ แปดโมงเช้า เลิกงาน หกโมงเย็นนะครับ ก็จะแนะนำเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะ work กว่ามากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานเราเป็นหลักเนาะว่าเราใช้งานช่วงไหน อันเนี้ยมันก็จะทำให้ฟิล์มนะครับ อยู่กับเราได้ดี แล้วเหมาะสมกับการใช้งานของเราได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างนอกนะครับ แล้วก็บานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกัน ข้างในนะครับ ตัวของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณนี้เลย จะผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับความเชื่อผิดๆนะครับ ที่ว่าฟิล์มทุกตัวจะความเข้มเท่ากันหมด ถ้าเป็นฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่จริงนะครับ แม้จะเป็นฟิล์มดำนะครับ ของต่างแบรนด์ ความเข้มของเขานะครับ ก็จะไม่เท่ากันนั่นเอง ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็เลือกฟิล์มดีๆนะครับ ตัวของเขาจะให้ความใสเคลียร์ที่มากกว่า แล้วก็การมองออกที่ใสเคลียร์ส่งผลนะครับ ในการขับไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะครับ ส่วนเรื่องการกันความร้อนนะครับ เราดูจากค่า ที เอส อี อาร์ เป็นหลักเลยนะครับ เอ่อ T Thailand S Singapore นะครับ E X แล้วก็ R นะครับ และนะครับ ลองดูเลยนะครับ ที เอส อี อาร์ ตัวนี้จะเป็นค่าที่ใช้กันสากลนะครับ ดูตัวนี้ตัวเดียวเลย แต่ว่าเราอ่านตรงดอกจันเล็กๆนิดนึงว่าเขาวัดจากที่ไหน ถ้าเขาวัดจากในแลบจากในอเมริกานะครับ ก็เชื่อถือได้มากๆนะครับ อีกหนึ่งข้อสังเกตว่า ที เอส อี อาร์ ดูแล้วจะปลอมหรือจะจริงเนี่ย ถ้าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สงสัยได้เลยครับว่าจริงยากมากๆ เพราะตอนนี้นะครับ ฟิล์มในระดับ สามหมื่น กว่าๆนะครับ เขาก็ยัง ที เอส อี อาร์ อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งถ้าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วราคาถูกมากๆเนี่ย ให้คิดได้เลยครับว่าเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ ที่จะเป็นตัวของค่าจริงหรือค่ามาจากอเมริกานะครับ อันเนี้ยก็ต้องคอยดูกันด้วยเนาะ ส่วนต่อมานะครับ เราไม่อยากได้ฟิล์มดีแบบไม่ต้อง เราอยากได้ฟิล์มดีๆ ไม่ต้องเดานะครับ สิ่งสำคัญมากๆ คือเราเลือกที่แบรนด์เลย อย่างเช่น สาม เอ็ม Hi Cool V Cool นะครับ โซลาการ์ดนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่ไม่ต้องเดานะครับ เลือกติดฟิล์มดีๆ มีแบรนด์นิดนึงนะครับ การรับประกันก็จะดีนะครับ รวมไปถึงคุณภาพฟิล์มก็จะเสถียร แบบว่าไม่ใช่ใช้ไป สาม ปีแล้วคุณภาพ drop นะครับ ก็อันนี้ฟิล์มพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ได้นานกว่าปกตินะครับ เพราะวิธีการผลิตของเขานะครับ คือมันล้ำสมัยมากกว่าที่เราผลิตกันเองในประเทศไทยนะครับ หรือประเทศจีนนั่นเอง เทคโนโลยีทางด้านอเมริกาเขาก็จะมีรายละเอียดที่ดีกว่า เน้นคุณภาพมากกว่า อันนี้แนะนำมากๆครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ